ทนไหวไม่ไหวมึงก็ต้องทน ถ้าขอแล้วเขาไม่ยอมมึงก็ต้องกล่อมให้เขายอมไม่ใช่ไปหาเรื่องทะเลาะเขาชอชอชออยู่แบบนี้แบบนี้มันก็มีแต่พังกับพังสิวะ ยังไงกูก็ไม่ยอมนะกูไม่ยอมให้มึงเลิกกับหนูเปล
เออรู้แล้วนะ ฉันไม่มีทางเลิกกับเปหรอกฉันไม่ได้โง่
ไม่โง่พ่อมึงสิ มึงเนี่ยกำลังแสดงความโง่ให้กูเห็นรู้ไหม กูน่ะไม่ได้กลัวว่ามึงจะเลิกกับหนูเปลแต่กูกลัวว่าหนูเปลน่ะเขาจะเลิกกับมึง มึงน่ะหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงามึงมั่งฮะมึงอย่ามัวแต่อวดฉลาดนักเลย คนอย่างหนูเปลน่ะเขาทั้งสวยเขาทั้งรวยเขาจะทิ้งมึงเมื่อไหร่ก็ได้มึงรู้เอาไว้ด้วย มึงต้องไปง้อหนูเปก่อนที่เขาจะถีบหัวมึงส่ง
เออรู้แล้วนะ
เออแล้วมึงจะมานั่งให้พระให้ศีลให้พรมึงอยู่อย่างนี้หรือยังไง กูบอกให้มึงไปง้อมึงก็ไปไปเดี๋ยวนี้ ไปสิ